สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ หายไปนานเลยนะครับ การสรุปตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงแห่ง earning season นะครับ เป็นช่วงที่บริษัททั้งหลายนะครับออกมาประกาศผลการดำเนินงานประจำไตรมาสนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับ ราคาหุ้นก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่ราคาหุ้นนี่สามารถหลอกเราได้นะครับ แต่ที่หลอกเราไม่ได้นะครับ ก็คือผลการดำเนินงานนี่แหละครับ จะเป็นตัวชี้วัดว่าบริษัทนั้นเหมาะแก่การลงทุนหรือไม่นะฮะและช่วง earning season แบบนี้นะครับ ถ้าบริษัททั้งหลายนะครับ ประกาศผลการดำเนินงานออกมาได้ดี ก็จะช่วยดันตลาดหุ้นเหมือนที่ตอนนี้กำลังเป็นอยู่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตลาดหุ้นเราดีมา 6 วันติดแล้วนะครับ โดยเฉพาะดาวโจนส์นี่นะครับเพิ่งปิดตลาดนะครับ all time high ไปนะครับ S&P 500 ก็ใกล้จะ all time high แล้วเหมือนกันนะครับ ส่วน NASDAQ ก็ลบลงมาหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาก็บวกมาค่อนข้างจะหลายวันแล้วนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยนะครับ ก็คือตัว Bitcoin เนี่ยแหละครับ ตอนนี้ทำ all time high ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ย่อตัวลงมาเหลือ 65,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เหตุผลที่ราคา Bitcoin นะครับพุ่งขึ้นเหนือ 66,000 เหรียญได้นะครับ ที่เป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลนะครับ ก็เนื่องมาจากว่ากองทุนซื้อขายล่วงหน้า Bitcoin Futures หรือ ProShares Bitcoin Strategy ETF นะครับ ตัวย่อว่า BITO ได้ออกถือกำเนิดขึ้นมาให้ลงทุนกันแล้วนะครับ ก็รอคอยมาหลายปีนะครับ ตอนนี้ก็สำเร็จลุล่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมา IPO ดันราคาขึ้นไปเลยนะฮะ เกือบ 5% นะครับผม ราคาค่าธรรมเนียมก็อยู่ประมาณ 0.8 ถึง 0.9 นะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีเวลาจะรีวิวกันอีกทีนะครับ ก็นี่แหละครับ เมื่อโลกทั้งโลกเปิดรับแล้วนะครับ แล้วก็ลงในตลาดหุ้นอันดับหนึ่งอย่างอเมริกาได้แล้วเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Bitcoin นั้นเพิ่มขึ้นสูงตัว ETF เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งราคานี่แตกต่างกับทาง Bitcoin ที่เป็นราคาจริงณตอนนี้นะครับ นั่นก็คือหมายความว่าจะดึงเงินจากนักลงทุนรายยิบรายย่อยนะครับ ที่ไม่ชอบความเสี่ยงอะไรมากมายนะครับ ไม่ชอบความผันผวนมากๆ แต่ว่าอยากจะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับ ให้เข้ามาลงทุนใน ETF นี้ได้อีกนะครับ และนี่ก็คือเป็นปัจจัยที่ทำให้หนุนขึ้นไปได้อีกนะครับ 100,000 เหรียญที่เขาว่านะครับ ที่เคที่วูดออกมาว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับท่าทางน่าจะมีโอกาสเป็นจริงแล้วครับ และตอนนี้ก็มีอีกหลายบริษัทนะครับที่กำลังจะดัน ETF Bitcoin ออกมาสู่ตลาดหุ้นอเมริกาอีกนะครับ โอ้ Bitcoin ผมว่าน่าจะเกมเปลี่ยนเกมพลิกแล้วครับ ปัจจัยดีเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ถ้าใครรอจะให้ราคา Bitcoin ตกลงมาอีกรอบนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะต้องรอเฟดขึ้นดอกเบี้ยปีหน้าหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ทิศทาง Bitcoin นั้นดีเหลือเกินครับย้อนกลับมาที่ตลาดหุ้นของเรานะครับ ก็อย่างที่บอกครับ earning season เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ ยังสามารถทำกำไรได้ 6 วันติดนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะมาอีก โอ้โห เป็นตับเลยครับ ที่จะออกมาประกาศ earning แล้วก็บริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ 6 วันมานี้นะครับ บริษัทน้อยใหญ่นะครับทำ all time high นะครับ แล้วก็ทำ 52 week high ไป โอ้โห เยอะมากๆนะครับ ทั้ง Pepsi Evercore โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับ ก็โมเมนตัมตอนนี้ก็เป็นตลาดขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้ที่ผมจะมาเจาะหลักๆเลยนะครับ เป็นบริษัทใหญ่ที่ทุกคนรอคอยรวมทั้งผมด้วยนะครับ ก็คือ Tesla กับ Netflix นะครับ ผมมาเริ่มด้วย Tesla ก่อนเลยดีกว่านะครับ ออกมาประกาศ Earning เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ผมรอคอยมาตั้งแต่เช้านะครับ จะบอกว่า Tesla ก็ไม่ได้บอกว่าทั่วโลกดีกว่านะครับ ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องอุปทานมากเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าที่ขาดแคลนหนักๆ ก็คือเป็นชิปประมวลผลนะครับ แล้วก็อย่างที่หลายๆ คลิปว่ากันมานะครับ ชิปประมวลผลตอนนี้ถือว่าเป็นก่อเกิดของแต่ละอุตสาหกรรมน้อยใหญ่เลยนะครับ ถ้าชิปประมวลผลเนี่ยขาดแคลนนะครับ ก็จะทำให้อีกหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะครับได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ พูดง่ายๆคืออุปทานตอนนี้นะฮะขาดมากๆนะครับ มันไม่สมดุลกับอุปสงค์เลยนะครับ แต่ว่าบริษัทออกมาประกาศ e a r n i n g นะครับ ส่วนมากจะประสบความสำเร็จนะครับ Tesla นั้นเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แม้ว่าจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชิปประมวลผลขาดแคลนนะครับ แต่อีลอน มัสก์และทีมงานก็ยังผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้นะครับ เพราะว่าการส่งมอบรถเป็นสถิติอีกแล้วครับ hit record อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไตรมาสที่ 3 ของ Tesla นะครับ บวกขึ้นมาถึง 64%เลยนะครับ ในการที่ผลิตรถยนต์ได้มากขึ้นนะครับ และส่งมอบนั้นเพิ่มขึ้นถึง 73%นะครับ แตะ 240,000 คันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เราอยู่กันมาตั้งแต่หลักพันนะครับ ตอนนี้มันกลายเป็น 200,000 แล้วนะฮะ และปีหน้า 300,000 ไม่น่าไกลครับ ต่อไตรมาสนะฮะ และสิ่งที่น่าจับตามองนะครับก็คืออัตรากำไรจากการดำเนินงานนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 14.6%นะครับ เหนือกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดไว้นะฮะ อัตรากำไรขั้นต้นของยานยนต์นั้นอยู่ที่ 30.5%นะครับ เปรียบเทียบกับฉันทามติ 28.4 เท่านั้นเองนะฮะ ต้องบอกว่าอัตรากำไรพูดง่ายๆคือเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ และถ้ามาดู revenue นะครับ ตอนนี้แตะหมื่นล้านต่อไตรมาสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้านับเป็นไตรมาสก็เพิ่มมาถึง 56.9%เลยนะครับ year over year จากติดลบนะครับ ตอนนี้ก็กำไรเป็นหลักหมื่นล้านเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆเรามาดูนะครับ เอาแค่ 2016 นี่ก็พอนะครับ ที่กำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ Tesla นั้นมีรายได้อยู่ที่ 2,000 ล้านแล้วนะครับ และเพื่อนๆลองไล่กันไปดูเลยนะครับ ช่องว่างเหล่านี้คือเป็นต่อไตรมาสนะครับ ทุกๆ 3 เดือนนะครับ 2,000 ล้านนะครับ ปี 2017 แตะ 3,000 ล้านแล้วนะครับ แล้วเขาก็ก้าวกระโดดเลยครับ จาก 2 3 นะครับ ขึ้นไป 4 แล้วนะฮะ แล้วก็ขึ้นไป 6 ไป 7 เลยนะครับ อาจจะมีลดลงมาบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็แตะ 8 นะครับ แล้วก็แตะ 10 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วล่าสุดนะครับ เป็นหมื่นล้านแล้วนะครับ หรือก็คือ 13 นั่นเองนะครับ 13 billion นะฮะ นี่ครับ ไตรมาสก่อนหน้านี้ยังแค่ 11 เลยนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ Tesla นะครับ แล้วก็เขาทำได้จริงนะครับ เดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับว่าตอนนี้นะครับ Tesla ในอนาคตอันใกล้นี้เขาเล็งอะไรไว้บ้างนะครับ ก็จะให้เป็นข้อมูลกับผู้ถือหุ้นด้วยนะครับ Tesla นะครับ ตอนนี้ที่หลักๆเลยนะครับ คือโรงงานกรุงเบอร์ลินบรันเดบุกนะครับ ที่เยอรมนีนะครับ ตอนนี้คือกำลังอยู่ในขั้นทดสอบนะครับ แล้วก็การอนุมัติขั้นตอนสุดท้ายน่าจะมีอะไรคืบหน้าภายใน ก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ตั้งเป้าที่จะผลิตโมเดล Y นะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ในกรุงเบอร์ลิน แล้วก็ในที่ออสตินด้วยนะครับ ซึ่งผู้ถือหุ้นอย่างเราเนี่ยนะครับ ต้องจับตานะครับว่าสิ้นปีนี้หุ้น Tesla นะฮะถ้าทำได้อย่างที่คาดหวังนะครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้ all time high ของ Tesla นั้นอยู่ที่ 900 ผมว่าน่าจะมีโอกาสแตะไปถึงนะครับ หรือว่าเกินด้วยนะครับ ถ้าทำได้จริงอย่างที่สัญญาไว้นะครับ เพราะนักวิเคราะห์เขาคาดว่า Tesla นั้นมีอัตรากำไรจากการดำเนินงานเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป ตอนนี้ Tesla เข้าไปถึงในระดับผู้นำอุตสาหกรรมของรถยนต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงข่าวของ Tesla ที่นำมาคุยกันในวงการหุ้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ข่าวของ Tesla คือการโต้เถียงกันนะครับ ระหว่างฝ่ายหนึ่งก็คือ Tesla นั้นสามารถที่จะเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ที่มีมูลค่าบริษัทมากกว่าทุกๆบริษัทของบริษัทรถยนต์รวมกันในอนาคตนะครับ กับอีกด้านหนึ่งก็ว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่อาจจะเป็นได้จริงก็ได้ครับ เพราะว่าเทคโนโลยีของ Tesla นั้นนะครับ คิดค้นกันมานานนะครับ แล้วก็เขาก็เริ่มมาก่อนนานมากกว่าเปรียบเทียบกับทางด้านของจีนนะครับ หรือจะเป็นทางด้าน Ford และ GM ที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่า Tesla จะทำได้หรือไม่นะครับ แต่ตอนนี้บริษัทที่เป็น sub ของ Tesla นะครับ ไม่ว่าจะเป็น SpaceX นะครับ Neuralink นะครับ OpenAI ต่างๆ ก็มีเทคโนโลยีที่อาจจะช่วยส่งเสริม Tesla ได้เหมือนกันนะฮะ การติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็เพิ่มขึ้นถึง 46%เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ อีลอน มัสก์นี่ให้ความสำคัญกับพลังงานแสงอาทิตย์มากๆนะครับ ตรงนี้ และอย่างที่กล่าวไว้ครับ จากบริษัทที่ใกล้ล้มละลายนะครับ ถ้าพูดถึงเงินสดในมือนะครับของ Tesla ตอนนี้อยู่ในระดับหมื่นล้านนะครับหมื่นล้าน 6,000 เหรียญนะครับ จะไปลงทุนนะครับ จะไปก่อสร้างโรงงานอีกที่ไหนตอนนี้ก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคของ Tesla แล้วนะครับ แล้วก็อีลอน มัสก์ขึ้นมาเป็นบุคคลที่รวยอันดับหนึ่งนะครับแซงหน้าเจฟเบโซสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าหุ้น Tesla นั้นพุ่งขึ้นได้ดีเหลือเกินนะครับนั่นแหละครับ อย่างที่ว่านะครับ เป้าหมายภายในสิ้นปีนี้ของผู้ถือหุ้นนะครับ ต้องเป็น 900 เหรียญที่เราเก็งๆกันไว้นะฮะโอเค มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ Netflix ครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นนะครับ ที่เพิ่งทำ all time high ไปได้แล้วนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ตั้งแต่ 2016 นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ละคนนะครับบ่นว่าเขาแพงเกินไปนะครับ การดู PE บางทีก็นี่นะครับ เป็นดาบ 2 คมนะครับทำให้นักลงทุนที่เป็นสายปันผลเมินแน่นอนนะครับ เพราะว่า PE สูงมันไม่เข้าแก๊ปใช่ไหมฮะ แต่ดูครับ หลังจากนั้นที่ว่าแพงเขาขึ้นมาตอนนี้แต่ที่ 600 เหรียญแล้วนะครับ Netflix นะครับก็เพิ่งออกมาประกาศผลการดำเนินงานนะครับก่อนหน้า Tesla ประมาณ 2 วันเองนะครับก็แสดงให้เห็นถึงจำนวนการเติบโตของสมาชิกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแม้ว่าจะน่าผิดหวังไปนิดนึงนะครับก็ไม่ได้ว่าจะเพิ่มขึ้นแต่อย่างที่คาดการไว้นะครับแต่ก็เพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับรายได้ต่อไตรมาสนะครับอยู่ที่ระดับ 7,000 ล้านนะครับเพิ่มมา 16% นะครับจำนวนของสมาชิกนะครับก็เพิ่มมาประมาณ 1.5 ล้านคนนะครับเข้ามาใช้บริการในสตรีมมิ่งนี้นะครับ Netflix ก็เป็นผู้นำตลาดสตรีมมิ่งนะครับ Disney นะครับหรือว่า HBO น่าจะต้องทำงานอย่างหนักเลยนะครับในการที่จะตาม Netflix ให้ทันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาไปไกลแล้วนะครับ ยกระดับตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ Netflix ออกมาบอกเลยนะครับว่าไตรมาสที่ 4 หรือไตรมาสสุดท้ายนี่นะครับ จะมีผู้เข้ามาใช้บริการถึง 8.5 ล้านคนนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามีความมั่นใจมากนะครับว่าช่วง quarter ที่ 4 quarter สุดท้ายนะครับจะเป็น quarter ที่ peak ของ Netflix นะฮะ ก็จะมีหลายเทศกาลเลยนะครับที่จะรวมครอบครัวไว้อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็นั่งดู Netflix ฉลองกันนะครับอยู่ที่บ้านนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะ Netflix นั้นนะฮะตอนนี้มีการโฟกัสทางด้านเนื้อหาได้ดีมากๆเลยนะครับ นักวิเคราะห์นี่คือชมว่า Netflix นั้นเนื้อหาตอนนี้คือแข็งแกร่งมากๆ คือกระตุ้นให้เกิดการซื้อนะครับ ก็เข้ามาลองนะครับ เนื่องจากว่าเนื้อหาของ Netflix นะครับเป็นไวรัลบอกปากต่อปากได้ดีนะครับทำให้เกิดการอยากใช้บริการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ หลังจากเปิดตัวรายการทีวีเกาหลีซีรีส์ Squid Game ไปนะครับโอ้โห ซึ่งเป็นตัวที่ดังมากๆนะครับ แล้วก็คาดว่าตัว Squid Game เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวที่มีมูลค่าเกือบ 900 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ แต่ว่าเขาลงทุนไปเพียงแค่ 21 ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะฮะ มีสถิติผู้ชมนะครับถึง 142 ล้านคนนะครับ ในเพียงช่วงระยะเวลา 4 สัปดาห์แรกเท่านั้นเองนะครับ และตัวเลขก็บ่งบอกออกมานะครับว่าไม่ใช่แค่ Squid Game นะครับซีซั่นใหม่ๆนะครับรายการใหม่ๆของ Netflix นะครับประสบความสำเร็จมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Witcher นะครับเรื่อง You นะครับ Tiger King นะครับ Cobra Kai ที่ออกมาพร้อมๆกันในไตรมาสที่ 3 ในเดือนกันยานะครับทำให้ผู้ชมเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆ จะทำให้ไตรมาสที่ 4 เป็นไตรมาสที่พีคของ Netflix นะฮะ ตลาดสหรัฐอเมริกานั้นนะครับ ไม่ได้โตอะไรมากมายนะครับ กลับกันนะครับ เป็นตลาดที่อยู่นอกสหรัฐอเมริกานะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะครับ น่าจะมาจากตัว Squid Game ด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับ กว่า 2 เท่าตัวนะครับ จากไตรมาสที่ 2 นะครับ และรวมไปถึงในยุโรปนะครับ ตะวันออกกลางแอฟริกา ลาตินอเมริกามากมายเลยครับ Netflix บอกเองเลยนะครับว่าสถิติรายได้เฉลี่ยต่อการเป็นสมาชิกตอนนี้อยู่ที่ 14 เหรียญนะครับ แล้วก็มีสมาชิกที่ชำระเงินแล้วนะครับ อยู่ในพอร์ตถึง 213 ล้านรายเลยนะครับ เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าดิสนีย์จะมาแซงเขาก็ต้องทำงานหนักหน่อยแล้วครับ เพราะว่าดิสนีย์นั้นนะครับสืบมาแล้วมีแค่ 116 ล้านรายเท่านั้นเองนะฮะ เป็นเท่าตัวครับเพื่อนๆ Netflix นั้นสามารถกินส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นอีกถึง 18%เลยนะครับสำหรับปีนี้นะฮะ Year over year ก็อยู่ในระดับที่ 18-20%ประมาณนี้แหละครับ ก็ Netflix มีการลงทุนอีกมากมายนะครับ ใครที่ชอบหุ้นเติบโตที่อยู่ในสายสตรีมมิ่งนะครับ ผมว่าถ้ามองในระยะยาวๆนะครับ กับการเติบโตของ Netflix ขนาดนี้นะครับ แล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ว่าน่าสนใจนะครับที่จะ แบ่งการลงทุนมาลง Netflix บ้างนะฮะโอเคครับเพื่อนๆหลักๆก็จะเป็นของ Tesla กับ Netflix แต่ที่มันผ่านตาก็หุ้นแบงค์นะครับส่วนมากทำได้ตามเป้าเลยนะครับก็นี่แหละครับที่ตลาดเริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับเริ่มมาจากการประกาศ e a r n i n g ของกลุ่มแบงก์กลุ่ม Financial สถาบันลงทุนพวกนี้แหละครับทำได้ดีมากๆนะฮะโดยเฉพาะหุ้นใหญ่ๆอย่าง Chase อย่าง Goldman Sachs อย่าง BlackRock พวกนี้คือทำได้เกินเป้าหมดเลยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอย่างไต้หวัน Semiconductor นะครับเป็นต้นน้ำของ Semiconductor ประกาศ e a r n i n g ว่าทำได้เกินเป้าอีกด้วยนะครับและไปถึงหุ้น Johnson Johnson นะครับออกมาประกาศ e a r n i n g ว่าทำได้ดีนะครับทำได้เกินเป้า Johnson Johnson ตอนนี้ก็ถ้าใครยังไม่ทราบนะครับผู้ถือหุ้นที่อาจจะแบบไม่ค่อยได้ติดตาม Johnson Johnson มากมายนะครับ J&J นะครับตอนนี้ก็จะเน้นในส่วนของที่เป็นปัญญาประดิษฐ์เพิ่มมากขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขาเทียมนะครับเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีอนาคตที่ดีนะครับมีงบดุลที่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะมีหนี้สินอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะทำให้ Johnson Johnson นะครับเสียสถิติในการจ่ายปันผลได้นะครับเพราะว่ารายได้เขาก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับรวมถึงทิศทางในการขายวัคซีนนะครับการขายพวกพอร์ตยานะครับเครื่องมือทางการแพทย์รวมถึงสินค้าอุปโภคที่เป็นลายของ Johnson Johnson เนี่ยนะฮะก็ยังดีอยู่นะครับก็ยังเป็นหุ้นที่อาจจะโตได้แบบว่าไม่ทันใจมากเท่าไหร่แต่ก็โตนะครับรวมถึงจ่ายปันผลได้อย่างมั่นคงนะครับอัตราการจ่ายปันผลนั้นนะครับ 5 ปี growth rate อยู่ที่ 14.99% นะครับไม่เลวเลยนะครับ payout ratio ก็แค่ไม่ถึง 30% นะครับ yield ก็ประมาณ 2% นะครับไม่เลวครับ Johnson Johnson นะครับโอเคครับแล้วนี่ก็คือการสรุปหุ้นอเมริกาของคลิปนี้นะครับ earning อีกหลายบริษัทเลยนะครับกำลังที่จะออกมาในวันต่อๆไปนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ